ตัวติดเตา
สวัสดีค่ะ พบกับช่องตัวติดเตา เมนูสุดเด็ดของวันนี้ก็คือ เมี่ยง
เมี่ยง
คอหมูย่าง ว้าว หมูย่างสูตรเด็ดนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆลองนำวิธีการทำแล้วก็เอาไปทำขายหรือทำกินก็ได้นะคะ รับรองว่าเด็ดสุด แล้วก็ให้เพื่อนๆลองไปดูวิธีการทำแล้วก็พร้อมลุยกันได้เลย
เย้
2 hours later.
เกมบันไดงูมาแล้ว นี่คือเกมบันไดงูใช่ไหม
โชว์หน่อยค่ะ วันนี้มีอะไรคะ
นี่เลย
โอ้โห คืออะไรคะ
เกมบันไดงู
เกมบันไดงู เล่นกันนะคะ
โคตรหอมเลยอ่ะ
หอมไหม
4 5
โอ้โห
อุ้ยแม่หนูน้ำอีกแล้ว
ขึ้นบันไดมาได้ไงเนี่ย
ก็ไม่รู้มันแพ้ได้6ครับ
มาได้หกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
พ่อยังอยู่ที่เดิมถ้าพ่ออยู่ใจแอนพ่อก็ตก
ก็นมเม็ดนะ
5ครับ 1 2 3
วันนี้ผักของเรานะคะ ผักข้างเคียงก็จะมีผักสลัด มีผักชี มีสะระแหน่ มีแตงกวา แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย มีโหระพาด้วยนะคะ วันนี้กินแก้มกับเส้นหมี่อร่อยอร่อยของเราวันนี้ กินไม่รอใครเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็จะเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดนะคะนี่ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สูตรเด็ดนะคะ ใครอยากได้วิธีการทำคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ พร้อมลุย ลุยได้เลย ดูวิธีการกินนะคะใส่หมู ใส่เส้นหมี่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามชอบเลย มาเอาเลย
บอกแล้วเอื้อไม่ถึง
ลุกขึ้นดิ นี่ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม จิ้มสูตรเด็ดของเรา ก็งับได้เลย
อืม รสชาติเป็นไงมั่ง
หมูอร่อยไหม โอ้เนี่ย
เยี่ยม
หมูเป็นไง กิน
เยี่ยม
กับซอสแล้วเป็นยังไงมั่ง
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม
ใช่
หมูที่เราหมัก จะหอม สามเกลอนะคะ
สามเกลอคือ
หอมมากเลย แล้วก็นิ่ม
อันนี้ให้หนูใช่ไหม
ใช่
ที่วางอยู่ เลิกตัดนานแล้วมั้ง ยังไงบอกผู้ชมดิ
อร่อย
แม่นี่มันปืนหรือเปล่าวะ ปุ้ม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 
ใส่เข้าไปนะคะ หมู ใส่ผักตามชอบเลย
นะครับหนูให้อะ มือเปี้ยนฟอร์ด
ผักชีใบเลื่อย
ชึบ
แล้วก็ใบโหระพา1ใบ ก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมอืม
เจ็บ เจ็บมาก
สัตว์อะไรเอ่ยชอบออกหากินในเวลากลางคืน กลางวันชอบนอนหลับ ตัวสีดำ เพื่อนๆตอบได้ไหมนะ น้องๆจะตอบได้ไหมนะ อ่ะตอบภูมาตอบ
นก
นกอะไร
นกเดียว
ผิด พ่อเอตอบ
อืม ตัวสีดำหากินตอนกลางคืน
ชอบอยู่ในถ้ำใครตอบได้
ชอบอยู่ในถ้ำเหรอ
รู้แล้ว
เออ
ไม่บอกหรอก
เอาตอบก่อนชนะนะ
ก็
ค้างคาว
เนื้อ
หมี ค้างคาว เฮ้ย
ผิดเราชนะค้างคาว
ไออะไรค้างคาวมันมีสองขา
อืม
ขา
ค้างคาวไม่มีขา
เอ้า
มันเป็นตรงปีกมันใช้ปีก
อืม
มีสองขามันก็ใช้ปีกเดินอย่างงี้
เดิน
ก็แม่บอกว่ามีสี่ขา
เออมั่วแล้วไง
อ่ะแม่พี่เหรอ
อ่ะแล้วไง
อ่ะภูมาบ้างอ่ะ
แต่พอดิ
อ่ะพ่อ
มันโคตรชูช้อน
ของเราเหรอสัตว์ชนิดใดนะ
โอ้ย
เธอจะเอาไปเถอะ
สัตว์ชนิดใด ที่ช่วยชาวนา ทำนาครับ ในสมัยก่อน
โคตรง่ายเลย
อะไร
ควาย
เอ้ย
รู้ได้ไง
ก็เคยนั้นเห็นที่ตาตูนไง
อ๋อ
อ๋อ ถูกต้องนะครับ
เก่งจังว่ะ อ้าวตาภูมามั่งเร็ว
สัตว์อะไรเอ่ย ไต่เท่าบ้าน
อืม
มีขาสองขา
อืม
มีหางยาว
อืม
แล้วก็มีเล็บที่คม
อืม
แล้วก็
มีสองขาตัวใหญ่เท่าบ้านมีเล็บที่คม
พ่นน้ำแข็งไม่ได้นะ
พ่นน้ำแข็งไม่ได้ด้วย
สีอะไร
สีดำเหมือนคล้ายๆเป็นกอซิลล่าแต่พ่นลำแสงไม่ได้
ช้าง
ฮิป
สีดำคล้ายๆกอดซิลล่าพ่นลำแสงไม่ได้
ควาย
ตัวใหญ่เท่าบ้านเลยเหรอ
อืม
Siren Head ไง
อะไร บอกว่าไม่มีหัวลำโพง
อ้าวเหรอ
มันใหญ่เท่าบ้านหลังฟ้าเลยนั่นน่ะ
อืม
อะไรล่ะทีเนี้ย
อ่ะยอมยอมยอม
ยอมอ่ะ
ก็กอซิลล่าพ่นลำแสงไม่ได้ กอซิลล่าพ่นลำแสงไม่ได้
มั่วแล้วก็
มั่วเองเลยอ่ะ
เขินไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปกินต่ออีกนะคะ อย่าลืมกด
กด
ไลค์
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 กด
กด
กดแชร์
แชร์กด
กด
ไค
Subscribe แล้วก็กด กระดิ่ง
กระดิ่งกิ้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 งกุ้งกังกุ้ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เราด้วยครับ
วันนี้ช่องตัวติดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย